ก็ต้องกราบ สวัสดีสวัสดีน้องๆ
Chegou a hora,
เด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับผมหลายคนหาคำตอบยังไม่ได้นะครับสำหรับโทเค็นนะครับหูแมวนั่นเองนะครับที่คาดหูแมวนะครับผมเป็นโทเค็นที่ เวลาเราหาแล้วเนี่ยจะสามารถแลกคู่หูฟรีๆได้ถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับตอนนี้มันหายไปนั่นเองนะครับหลายคนยังไม่รู้คำตอบนั่นเองว่า มันบั๊กหรือไม่บั๊กนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมที่ให้หาโทเค็นนะครับผมก็มีลงเล่นครึ่งชั่วโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงได้รับได้รับมาสองโทเค็นนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันหายนะครับหายังไงก็ไม่เจอนะครับเห็นไหมพี่หายังไม่เจอเนี่ยหลายวันละ สองสาม วันแล้วนะครับผมก็คือพี่เลยตัดสินใจไปถาม จี เอ็ม นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับผมทำไม ถึงหาโทเค็นตรงนี้ไม่เจอนะครับผมก็ได้คำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้คำตอบแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับคำตอบจะคืออะไรนะครับ จี เอ็ม จะตอบว่าอะไรนั่นเองนะครับสำหรับโทเค็นที่คาดหูแมวตรงนี้เลยนะครับว่าหายไปไหนแล้วจะกลับมาตอนไหนนั่นเองคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับโอเคเนาะก่อนจะดูคำตอบกันนะครับพี่ก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีในส่วน อ่าอย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนตัวนี้นี่เป็นกล่องตรงนี้เลยนะครับกล่องแฟชั่นล้ำยุคแห่งจักรวาลนั่นเองนะครับสะสมโทเค็นเพื่อแลกของรางวัลนะครับผมก็จะมีดาบมีชุดนะครับเนี่ยเห็นไหมใครอยากได้ก็ ลองมาซื้อมาสุ่มกันดูนะครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ พี่แนะนำนะครับให้ไปหาให้ไป ใช้ส่วนลดด้วยนะในส่วนตรงนี้โทเค็น ff ตรงนี้นะครับผมอ่าใครที่ยังไม่มีบัตรเนาะมันจะมีบัตรส่วนลดนะตรงไหนวะเดี๋ยวพี่ดูก่อน มันจะมีบัตรส่วนลดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ดูก่อนมันจะดูอยู่ในตรงนี้แต่งตัวแล้วก็ นี่ นี่ให้ไปซื้อไว้นะครับผมเพื่อจะเป็นส่วนลดเวลาเราเนี่ยซื้อกล่องพวกเนี้ย ใช้เพชรเยอะๆเนี่ยเป็นส่วนลดมีประโยชน์ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าก็จะเป็นส่วนลดเวลาเราใช้เพชรเท่านี้เท่านี้ก็จะเป็นส่วนลดได้นั่นเองนะครับทีนี้มา แล้วก็ในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม top up สุดคุ้มนั่นเองเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับ skin น้องเป็ดกับก้าไปเลยนะครับนี่นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนี่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบเจ็ดนั่นเองนะครับมาสองวันเท่านั้นสำหรับกิจกรรม top up นั่นเองนะครับทีนี้มา กิจกรรมก็อัพไปที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วน นะครับผมคำตอบกันดีกว่านะครับว่า จี เอ็ม จะตอบว่าอะไรสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับว่ามันยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ จะกลับมาวันไหนเริ่มเก็บวันไหนนะครับผมมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม หนึ่งพัน เครดิตได้ฟรีๆเลยสองร้อยบาทหรือสองร้อยเครดิตนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะโปรโมชั่นเปิดใหม่เนี่ยรับฟรีๆเครดิตเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นจำกัดนะครับรีบๆเลยนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมรอสักครู่โอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับให้กดกลับมาหน้าแรกกันก่อนเลยแล้วก็กดไปที่เติมเครดิตหรือเติมเงินได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เราโอนไปที่เบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนั่นเองนะครับเป็นเบอร์ wallet เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนตามงบของน้องเลยนะครับพี่แนะนำก็คือ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆสองร้อยบาทหรือสองร้อยเครดิตเลยนะครับจากนั้นก็โอนเสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยจากนั้นกดกลับมาที่หน้าแรกกันก่อนนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมนี่ตู้สุ่ม Free Fire ของแรมหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเพชรรางวัลใหญ่เป็นหมื่นเพชรเลยนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายกันเลยเห็นไหมเนี่ยมีบัตรการีน่ามีอะไรต่างๆมีรหัสหัวบาวันมีก้ามทองเยอะแยะมากมายนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งละสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับมาไปดูกันเลยนะครับว่าครั้งแรกจะได้เลยหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อยเพชรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 สุ่มสักทีดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ เฮ้ยมันมันเฮ้ยมันออกเลยเหรอ เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า เรียบร้อยเกลือโอเคพี่พอแล้วพี่ได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรพี่พอแล้วถือว่าพี่ได้กำไรแล้วนะครับผมก็จากนั้นก็กดกลับมาที่หน้าแรกได้เลยนะครับแล้วก็ให้กดไปที่ตรงนี้ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้เพชร Free Fire หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนั่นเองนะครับเขาก็จะส่งบัตร Garena ให้เลยนะครับผมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย diamond หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนั่นเองนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่น แถมฟรีเครดิตเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับใครช้าคืออดเลยนะครับผมนะโอเคทีนี้มาพี่ขออธิบายก่อนว่านะครับผมพี่ไปถามในไลฟ์สด จี เอ็ม เมื่อคืนนะครับผม จี เอ็ม ไลฟ์สดประมาณช่วงเที่ยงคืน ยี่สิบช่วงเที่ยงคืนครึ่งนี่แหละนะครับพี่กำลังจะเข้านอนพี่เลยส่งดาวไปถาม จี เอ็ม นะครับพี่ก็ถามว่านะครับ จี เอ็ม ครับนะครับโทเค็นที่คาด ผมหูแมวนะครับที่ยังบั๊กอยู่เนี่ยนะครับ จี เอ็ม แก้ตอนไหนนะครับผมอ่า ก็คือพี่เลยได้คำตอบมานะครับ จี เอ็ม ก็บอกมาทุกอย่างเลยนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับโทเค็นตรงนี้เนี่ยก็คือที่พี่บอกไปแหละมันจะอยู่ในส่วนกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่เราหาไม่เจอกันเนี่ยที่เราสงสัยกันหลายคนเนี่ยเห็นไปถามในในกลุ่มหลายคนเยอะแยะมากมายเนี่ยว่าโทเค็นหายไปไหนนะครับผมแล้วก็จะกลับมาวันไหนนั่นเองนะครับจะกลับมาให้แบบให้แลกให้หาวันไหนนะครับผมเนาะพี่ก็ตามหาเหมือนกันแต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ จี เอ็ม ได้ส่งแบบได้ส่งให้ทางทางกล่องจดหมายด้วยนะครับอีกโทเค็นหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับเพราะว่ามันมาโทเค็นเดียวนะครับตอนนี้ก็คือมีอยู่ สามโทเค็นเท่านั้นเองนะครับมีอยู่สามโทเค็นเนี่ยน้องๆเข้ามาดูเลยพี่ว่าของพี่ก็น่าจะเท่ากับน้องๆแหละมีสามโทเค็นเห็นไหมเนี่ยมีสามโทเค็นเหมือนกันนะครับก็คือเราเก็บได้วันแรกเนี่ยสองโทเค็นแล้วก็ในกล่องจดหมายโทเค็นหนึ่งนะครับก็รวมกันเป็นสามโทเค็นนะครับจากนั้นก็ติดบั๊กมาตลอดนะครับก็คือน้องๆหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่า เฮ้ยตอนไหนจะกลับมาตอนไหนจะกลับมาให้เก็บนะครับพี่ก็เลยนะครับนำข้อสงสัยน้องๆเนี่ย ในกลุ่มในเฟซในไลน์ต่างๆใน Facebook ต่างๆเนี่ยก็เลยรวบรวมข้อมูลเนี่ยคำถามเนี่ยไปถาม จี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับก็ได้คำตอบมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับว่า จี เอ็ม นะครับจะตอบว่าอะไรนั่นเองนะครับผมสำหรับ ในส่วนที่พี่ถามไปนะครับ จี เอ็ม ครับโทเค็นที่คาดผมหูแมวที่ยังบั๊กอยู่นะครับ จี เอ็ม แก้ตอนไหนนั่นเองนะครับมาเราไปฟังกันเลยนะครับผม
ดีครับผมหูแมวยังบักอยู่แก้ตอนไหนเดี๋ยวน่าจะเปิดให้เล่นต่อวันจันทร์หน้าครับ
ชัดเจนนะครับผมเนี่ยแค่นี้เอง
ดีครับผมหูแมวยังบักอยู่แก้ตอนไหนเดี๋ยวน่าจะเปิดให้เล่นต่อวันจันทร์หน้าครับ
ชัดเจนครับก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับ จี เอ็ม ได้บอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือวันจันทร์หน้าก็เป็น วันที่เท่าไหร่นะวันจันทร์หน้าก็จะเป็นวันที่ สิบเก้าเนาะสิบเก้านะครับผมเนาะก็คือวันที่สิบ หก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็คือน่าจะยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับเจมก็เลยบอกว่าวันจันทร์นั่นเองนะครับวันที่สิบเก้าวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับก็คือจะสามารถเก็บได้นั่นเองนะครับสำหรับโทเค็นก็คือน่าจะเริ่มใหม่เลยนะครับแล้วก็น่าจะโทเค็นคูณสามน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้านะครับน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าเนาะสามารถแลกได้นั่นเองนะครับยังไงก็ครบแน่นอนนะครับเกมไม่ไม่ปล่อยให้แบบว่าเกมยังเอกิจกรรมยังบั๊กอยู่หรอกเชื่อพี่นะครับก็คือยังไงก็ต้องสามารถแลกได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือกิจกรรมเก็บโทเค็นมันหายไปแค่นั้นเองนะครับโอเคเนาะก็ รับรู้ข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระจ่างแล้วนะครับผมก็คือพี่ไปถามให้แล้วนะครับผมถ้ามีปัญหาอะไรนะครับผมหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถาม จี เอ็ม ให้นะครับผมเนาะไขคำ
Chegou a hora,
ตอบ
solta o som.
ทุกปัญหาแน่นอนสำหรับช่อง brees channel นะครับผมก็ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ถาม จี เอ็ม มาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดแจกของฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ